พี่น้อง อย่าฟ้ามาตื่นไป เอาเสร็จแล้วคน
อิหยัง
แม่
เออ
แม่บาท
เออ
เอาคือตื่นสวยแท้
ข้อยลูกมาแค่นี้แหละ เพราะว่ามันแจ้ง ข้อยนอนอีกก็เลย
แม่มันตะเวนขึ้นแล้วเด้แม่
ข้อยเลยบ่ฮู้เมีย
มาแล้วพี่น้อง แต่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 เอาแม่หนังคือใส่สีคือแม่นอนกับผู้ชายบ่แม่
บ่ล่ะ
ตี
ผู้เดียวข้อยอยากไปมานอนบ่ว่าสิอันซ้อน
บ่แม่นมานอนกับผู้ชาย
บ่ บ่ได้มาเบียนายแล้ว
จมหยังบัดนี้
เฒ่าแล้วเนาะ
เออ
เป็นอันซ้อนแต่มาข้อยก็ไล่หนีเดี๋ยวนี้เบิ่งมันบ่มาใกล้
คือบ่เปิดประตูรับแขกรับคนคุณแม่
ข้อยขายอันนึงแล้วข้อยลูกมาข้อยเลยบ่ฮู้เมียแม่ ไปอาบน้ำอันคืนนี้ข้อยอาบแล้วก็เลยนอนเลย
อาบน้ำบ่แม่ หาคนลงประตู ตื่นขึ้นก็มาหาเลย มาหาแต่เช้าเลย
เออ ข้อยอันคิดอยู่ข้อยว่า
ย่านผู้ชายมาหาก่อน
บ่เกี่ยวอยู่มัน
ผมเบิ่งทางหลังมันคือแม่ยายสาภาคใต้ใช่ไหม
ก็บ่ทันหวีหัวจะรู้
ปาดยุงเจ้าเป็นกองทัพพุ่นตัวนี้
ใช่ล่ะ
ยุงแม่เครียดพึ่งวึ่งแต่เช้าแต่แม่
มันก็มีผมก็
สีผมคุณแม่ เฮียน เอาตังค์มาส่งเช้านี่
จ้ะ
เอาเช้าละ200ก็พอ เอาหลายมันก็สิเบิดมื้อนี้หนูอยู่หลายมื้ออยู่งวดนี้
เอาเจ้าอยู่หลายมื้อ
อยู่หลายมื้อคุณแม่ วันนี้รับไปก่อน200 บาท พอได้ซื้อหมากซื้อพลูนะคะ เงิน200นี่สิเอาไปเฮ็ดหยังแม่
ว่าจะซื้อกินว่า
ซื้อกินเนาะแม่เนาะ
ซื้อกิน
จ้า
ก็อัน
เออหวีออกแม่ ป๊าดเสียงหวีผมเนี่ย เพราะว่ามันหวีหูบ
ผมมันยุ่งมันเปรียบว่าเป็นอีหยัง
ผมเราคือสั่นลุง
เออ
เอาข่อยก็อันนั้น
ตัดบ่
ไม่ว่าตัด
เอาก็มือตัดมือเอาไปกินข้าวเฮียนอัน
เอา
เฮียน
ตัดด้วยติแล้วคือหนีบไปหน่อยนึง นี่พี่เต่า
เออ
มันฟูมันก็เลยเป็นทรงสั่นขึ้นไป
เอามันอันนั้นมันยืด มันอันคุดขึ้น
อือ
ผมงอเนาะ
ว่าจะไม่ได้ใส่สกินเฮดหรอ
ไปนอนอยู่ทางในพุ้นติ ฮ้อนบ่แม่
หืม
ยามมื้อคืนพออยู่อยู่เด้แม่นบ่
เออ มันก็บ่ฮอดนี่แหละ
ยามมื้อเว็น ยามมื้อเว็นร้อนแหมซุมื้อนี้หนูว่ามันร้อนคัก
อืม เนาะ
เอาแม่มันดีดขึ้นเทิงฟ้า
เออมันสั่นตัวคือมันสั่นแต่ว่าข้อยบ่อยากเฮ็ดสั่น
<laughs> ติ
คันสั่นแล้วเงิ้งขึ้นเทิงฟ้า
อืม
มึงลงกึ่งเลย
แม่นบ่คะ
เออ ผมมันนี่
อืม
จะน่ายคือหยัง
อืมขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะแม่ว่าเพิ่นฝากมาให้เดะนั่นเงินนั่นน่ะ
จ้า อืม
เอ้า มื้ออื้อจ้าอิหยังบอกว่าให้ขอบคุณเพิ่นแหน่
ขอบคุณค่ะ
<chuckles>
เอาเงินเฮียบ่นี่เฮียแล้วบ่นี่
ใช้เงิน
โอ้มองเสียงหวี
อืม อืม
โอ้เงินก็เต็งไว้ใต้หมอน
อืม มันแม่น
อืมเนาะค่ะแม่ขอบคุณเพิ่นแม่ขอบคุณเด้อ
อืม ขอบคุณเด้อแม่เอ้ย อัน
จ้ะ
บุญหลายสายยาวแม่เอ้ย พูดมุเจ้าดีหลาย
ขอบคุณนะแม่นะ
จ้า อืม
<chuckles> ขึ้นมาบนบ้านคุณแม่โสวัสก่อนโอ้รถเขาเจ้าไปได้บ่
อือ
เอ้าอิหยังเทิงสังกะสีก็สร้างหยังบัดนี้
สังกะสีอันกว่าว่าสิมาตีซะหั่นก็ว่าใจเขาตีให้ข้อยก็บ่คิดพ้อ
บ่ แม่สิเฮ็ดหยัง
ก็สิทาแป้ง
โอ้สิทาแป้ง
เด้อแม่
ฮาสิไปเลาะก็ต้องทาแป้งแม่นบ่แม่
เอาก็สั่นแล้วเนาะ
สิเฮ็ดหน้าแหล่บ่ได้เดะเนาะ
จ้า
ต้องเฮ็ดขาว
ที่มันเจ้าชื่อให้ข้อยนั่น
ครีมหยังเกาะ
ผู้ที่ภูเขา
ภูเขา
อืม
อันนี้บนบ้านนะคะ
อืม
บนบ้านคุณยายโสวัส
เฮียนก็หกคือดงเสียนี่
<chuckles>
ตาบ่ดีบ่อยากเฮ็ดหยังจักจีเอ้ย
แต่กี้แป้งนรินทร์บ่
เออ บาดตาเฮียน
อืม บัดนี้
ขึ้นมาแล้วก็ปาดแล้วสิได้
เออๆๆ
กูมื้อนี่ค้านซ้ำแม่ใหญ่
อย่าตกเด้ออย่าตกนะคะ
เออเอานั่งดีๆแน่
แม่นไปได้บ่นี่จั่งซี้
ได้อยู่นั่นล่ะ
ได้อยู่แม่นบ่
บ่หลิวมันสิเป็นหยัง
โอ้โถๆๆๆ
หยับเข้ามาเด้มาดังพี่เด้
เอ้า คือว่าได้อยู่คือบอก
เอาได้ก็ย้านเจ้าตกลงหั่นเนาะ
เนาะแม่
ข้อยก็คิดเด้
พู้นน่ะพี่น้องเบิ่งสูงพู้นน่ะส่ำตึกสามชั้นพู้นเดะเรือนหลัง <chuckles>
เออ
อันนี้ก็สิเป็นครัวนะคะ
อืม
ตรงนี้ก็สิเป็นครัวหม้องนี้ก็สิเป็นชานแม่นบ่แม่เอิ้นชานบ่ฮึ
เออจ้ะ เออแม่น
ชานรึงอย
อันเดียวกันนะ
อ๋อชานกับงอยอันเดียวกัน
เออ
ทาครีม
เจ้าบ่ทา
อืม
ทาไปซื้อน่ะ
มีปลั๊กไฟด้วยนี่ดี
มีปลั๊กไฟแต่กี้มันมีไฟแม่นบ่แม่
พุ่นเด้พุ่นสายไฟข้อย
ไส โอ้พู้นสายไฟ
ยาวคือหยังนี่พุ่นนี่
อืมสายไฟ
เออ
มีคัตเอาต์มีหยังอย่างดีพู้นเดะ
มีเบิด กูสามหลอด
ต้องขอ
ด้านล่างก็มี
ต้องพู้นน่ะป๊าดเบิ่ง
เด้ตารางนั่นเด้
เบิ่งไอ้เขาเจ้ายัง
ทางก้นเจ้า
ป๊าดเขาเจ้าเอาให้แต่พู้นบ่แม่
เอาก็ต้องกี่ก็ใช้ไฟเนาะ
แต่กี้ก็ใช้ไฟ คือบ่ขอบ้านเลขที่ให้ใช้ไฟบัดนี้
อัน โขบ่ได้คันบ่ไปแยกอันที่บ้านออก
เออแยกที่บ้านออกจากกัน
เออ ไปนี่ไปแต่ว่ามันบุ
บ่ต้องเสียดอกเนาะแม่ มันจั่งบ่ได้เสียค่าไฟ
เออ ดีแท้ อยู่ผู้เดียวเนาะ
อยู่ผู้เดียวเนาะแม่
บางอันไปช่วยก็ตายอยู่ มันค่อยบอกหนี
ช่วย โอ้ ตาย โอ้ อยู่นี่
อยู่นี่นะ สั่งมาเฝ้าของเบิดมื้อเบิดเว็น มื้อใดก็ได้
ทาครีมแม่รวย สิไปช้อปปิ้งเด้ค่ะมื้อนี้
รำคาญเนาะ
แม่นค่ะ
เดือนหน้า ผู้ชาย
งามไปแม่ หันหน้ามาเบิ่ง อุ๊ย ติดอยู่คางพี้ <laughs> อยู่นิ้วชี้พุ้นน่ะ อยู่นิ้วชี้แฮงหลาย พุ้น
ข้อยอันถ้าไปซื้อเนาะ
รูปดีเด้อแม่ สิพาไปร้านอันนั้น ร้านนั้น เทพมิตร บึงกาฬ
เออ
ร้านเทพมิตร
ไปเป็นโรงแรม
อุ้ย แป้งทาหน้า
ไปเป็นกะหรี่ซั่น
<laughs> แป้งหยังน่ะแม่
อันกางู
เอ้า มันเป็นแป้งเย็นด้วยแม่
เออ ก็น่ะ
คือทาใส่หน้าได้
ทาตุ่มทาหยังก็ดีนี่
ทาใส่หน้าได้บ่
ได้แหละเนาะ
แม่บ่แสบบ่
บ่หลิว
บู๊ย หน้าเจ้ามันหนังหนา
ข้อยแฮงอันทาฮอดอันก้อยพุ้น ข้อยอยากได้ก้อย
เออ ก้อยนี่แฮงคันดีแม่นบ่
เออ มันก็กัดไข้ออกดี หน้าก็เกลี้ยง
เป็นสาวน้อยเพราะกอยทา เป็นของผู้ไทยเด้ ผู้ไทยเพิ่นใส่ ทาหน้า โอ้ย นวลอุบหุบ งามบ่แม่นสมัยเป็นสาว เป็นสาวนี่ธรรมเนียมให้มั่นคง
ตีนผมไม่ลำเพียง ตีนสิไม่ลำเพียงติ
เออ
ตามนี้ธรรมเนียมคือนกเจ้า
ทาแป้งกินมันหลูบโดน
มันเปียยาวๆ
ออกแล้วมือมันละแม่
ลูบไปได้กับเป็นน้ำไม้ไป
แม่นบ่คะ
เออ
ปาดกันเนาะ
แตงแต่ดีเดเด็ด แตงแต่ดีเดเด็ด แตง
มันแดงอยู่อะ
หันมาทางพี้แม่หนูจังสิเห็น
แดงบ่
ยัง เอาจุ่มอีก
แดงแล้วก็กระน่าอายอีก
ให้พอดีนั่นล่ะ อย่าเฮ็ด
เฒ่าแล้วเนาะ
แตงแต่ดีเดเด็ด แตงแต่ดีเดเด็ด แตงดีเดเด็ด แตง
คือ
บ่ต้องแยงกระจกเด้ ก็คือแบบ นี่
ก็บ่ใคร
กาเอาเลยบ่แม่
เออ
ใส่ตาที่สามเบิ่งเลยเด้ค่ะ
มันแดงอยู่ไหม
เอาฝั่งนี้อีก ฝั่งนี้อีก
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้
นี่
เออ จุ่มใหม่ ฝั่งนี้มันบ่มีแล้ว
มันบ่มีหม่องขายเนาะ แบบนี้เนาะ
เป็นหยัง
บ่มี
มี มันสิอืด
อยู่ไส
โอ้ย ให้มันเบิดใส่ก่อนสิพาไปซื้อ จะเอามาให้ดอก
ใหญ่กว่านี้เนาะ
เอาใหญ่ๆ
เออ ใหญ่กว่าๆ
เอาเป็นหยังคืออยากได้ใหญ่
เอา มันก็จังดี อันนี้มันน้อยๆ หนึ่ง ต่ออันนอตเตดกัน ก็ว่าซั่นเนาะ
น้อยก็งามเด้แม่
บ่
อ่ะ ฟังนี่อีกบัดนี้ ขึ้นมาฟังนี่ เพราะเดี๋ยวฟังนั้นมันสิแดงโพด เอาคือทาดังนะแม่
เอาทาดัง
เป็นเทคนิคกันบ่ เลียดฝาดนั่นบ่
เออ
พอแล้วแม่ พอแล้วมันจะแดงโพด ใส่หันหน้ามายิ้มดูบัดนี้
เอาบ่
ยิ้ม เอ
ดีแล้ว
สวยแล้ว คันสิออกจากบ้านนี่ แต่สมัยแต่กี้นี่ อุ้ย คันกระโปรงบ่เป็นเบื้องบายก็บ่ออก
เสื้อข่อยโลด ตะกี้
สีสันก็ต้องสูดสาดสดใส
แม่นอยู่ค่ะ
ปากต้องแดง บล็อกตาพร้อม ที่เอาลิปตัวนี้ เอาลิปตัวนี้ ตัวนี้
มันจังแดงเนาะ
จังแดงงาม
อุดว่านะ คันบ่ได้แต่งตัวก็มันสิลงเฮือนตะกี้
สาว 2,000 ปีเนาะ
ตะกี้มันก็เฒ่าแล้วเนาะ
เพิ่นเอิ้นสาว 2,000 ปีบ่แม่ จุ๊บ เออ
แดงอยู่บ่
แดงแม่ อุ้ย แดงดี
โอ้ย สีแล้ว
บ่เป็น
เดี๋ยวข่อยปิดวงสิพาไปบ้านท่าซวงอีก
เนาะ แม่นอยู่
คิดฮอดพี่น้องเนาะ
จ้า
เพิ่นเจ้าดีดีเนาะ
อืม ดีเลยเนาะ
เป็นสาวนี่ทำเนียมคือนกเจ้า บ่แม่ เหลือหยังอีกบ่นี่ เขียนคิ้วบ่
บ่เลย
เออ หลวงพ่อเขียนไว้ดีแล้วเนาะ
อาย เออ สิ้นจ้อยนุ่งตัวใด
เออ จักเดี๋ยวเจ้ามักตัวใดคัน
นุ่งสิก็ได้
นุ่งสิล่ะ
เนาะ เออ มันจะเป็นหยัง
เสียล่ะ
เฮาเฒ่าแล้ว
เสียเปลี่ยนบ่
บ่ ไป
เชิญเสด็จ แต่ง หาหยังแม่
เงินเจ้าไว้ให้ข่อยนี่
เอาเสี่ยงไว้ใส่
อยู่ที่ข่อย
เออ เสี่ยงไว้หัวคันไดเลือดบ่ล่ะ
เขาก็จื้อได้อยู่
แทง ปาโทษนะพี่น้อง เราอยู่เทิงซานเฮียน อันนี้ก็บ้านเลขที่คุณแม่โสวัสดิ์
ไป
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/2
ไปยังไง
บ้านเลขที่เจ้าบ่แม่ 2/2 งามที่สุดในโลก โอ้ ในโลก แม่ เฮาสิเป็นเชฟอีกมื้อใดแม่ เฮาสิเฮ็ดอิหยังกินบัดนี้แม่
มื้อ
เฮาต้องเฮ็ดแนวกินให้คนเบิ่งอีกเด้แม่
เอาก็จะได้แล้วเนาะ
งวดนั้นเฮาเฮ็ดขั่วไข่นี่แม่ จำได้บ่
เออ แม่น
คนหัวว่าซั่นแม่
ติ
เขาเจ้ามักเบิ่ง
เออ ติ
เพิ่นก็ฝากเงินมาให้ เอาลงมาดีๆเด้อแม่เด้อ ฮึบ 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 ฮึบ
แต่กี้ซ่านดีอยู่ ก็เฮ็ดอยู่ จูพุ่น
แม่ย่าเฝ้า ดวงดอกไม้นี่นะเด้อแม่พี่น้องฟังก่อนดวงดอกไม้นี่นะเช้าคุณแม่สวัสดิ์ดวงดอกไม้นี่นะแม่
ดวงดอกไม้นี่นะโอ้ดวงมาลาพระเสมก้อยนางนี่ปีนสาวน้อยอยากได้ผัวนอนเฮียงได้ผัวนอนเฮียงจึงมาเลี้ยวเห็นหน้าเข้ามายิ้มปล่อยว่าสิให้นักลำนี่มอยน้ำอายอีกจังไดนั้นละนานี่นวลนาละนานี่นวลนากินเกียงกบมันนกจอกก็กินเกียงเหยียดกันนิ่งนิ่งนิ่งใส่จงให้งาต่ำตอนสองไม่ซ่อนจะกลับนั่นนอจะกลับนั่นเอง
อีกรอบหนึ่งดวงดอกไม้นี่นะดวงมาล่าน้องนี่เออยามมาล้มพัดเชยน่ะแม่เอาให้มันกบ
ดวงดอกไม้นี่นาดวงมาลามาเสมก้อยนางนี่ปีนสาวน้อยอยากได้ผัวนอนเฮียงอยากได้ผัวนอนเฮียงจึงว่าเลียวเห็นหน้าเข้ามายิ้มปล่อยๆว่าสิให้นางลำนี่มอยน้ำอายจังได้นั่นนานานี่นวลนาหวานในในน้ำตาลปีดหวานนี่นี่น้ำตาลก่อนหวานสันล้นน้ำตาลหน่วยน้ำตาลหน่วย มาได้อยู่บ่คะ
ได้
พ่อนั่งเหี่ย
เอาจักก่อนก่อนเร็ว
วันนี้พาคุณยายมาคุยธุรกิจค่ะ
พูดเราพ่อมาได้ใส่จ้า
เพิ่นก็อยู่นี่แหละ
แม่อยู่นี่แหละ
จะว่า
กล้องผมก็ได้แต่พี่น้องจะฝากด้วย เพิ่นออกมาแต่บ้าน
จ้าเออ
พาคุณยายมาคุยธุรกิจพี่น้อง
ฮะมาคุยธุรกิจ
เรามากินเอาซะ
อยากกินเหล้า
กูจะบอก
เอาน้ำสีหรือน้ำใส
เอาอีหลีบ่นี่กินมันบ่
น้ำสีหรือน้ำใสเบียร์ครับไปไปเกเดี๋ยวมาไหมล่ะ
เรากินข้าว
เอากินรสเนาะซื้อมาไปกินได้บ่ไปเซ่เลย
แม่นก็เจ้าละพ่อ
แม่นบ่แม่
จ้า
แม่นบ่แม่
คุณคะ
โอ้ยคุณแม่เลย
จ้า
เป็นยังไงอันทั้งอันคนเจริญกับทั้งหอคำมันอากาศมันต่างกันบ่
โอ้
อันนี้หัวค่ำมันมาคือว่า
ขึ้นหอคำ
เอาแม่นอยู่ว่ะ
ครับ
หัวข้ามผุน
นะหอคำมันขึ้นตำบลหอคำ
ข้างกับดุง
อำเภอหยังก่อนค่ะนี่
อำเภอเมืองบึงกาฬ
อำเภอเมือง
แม่
มาทางปากขาดห้างปากขาดจากโลกค่ะนี่
ประมาณ8โลครับ7-8โลไปนี่ก็ฮอด
จ้าจ้าเออบ่ไก่จ้ะเนาะ
เออว่าสีผมก็คือกันเนาะ
จ้า
ไฟเกิดทุกออกเลย
จ้าเออ
โอ้ยเป็นยังไงคุณยาย
ก็อยู่ตามชาติตามสิ้นไปพ่อ
อายุเท่าไหร่แล้ว
84
84ปี
จ้า
อีหลีนี่หวะ
เอาบ่แม่นว่าสิว่า
84 ปีค่ะ
ป๊าดตัว84ปีแต่ว่าแว่นตาก็บ่ได้ใส่หูก็บ่ได้ยินชัดเจนแม่นบ่
หูยินอยู่เว้าหยังก็รู้
ตาดิบ่นี่
ตาได้บ่
ตาบ่ปานใด
ตา
ตาบ่ให้พ่อ
อันนี้
ปาดบ่นี่
แม่นอยู่คะ
คันบ่กินกับเดินทางบ่ได้
นี่แหละคือตัว
ลึงแล้วมันอยู่กับอันนี้แล้ว
แม่นครับ
กินน้อยๆบ่กินหลาย
เอาไว้สองอัน
นี่แหละ
เอาไว้สองอันจังได๋คือดื้อเปิดเดียว เป็นจั่งซี้เด้คุณพี่
ตัว เฮ็ดให้เราชีวิตมีชีวิตชีวาอายุยืนยาวกว่าผู้อื่นก็คือตัวนี้ล่ะ
อืม
เพราะพรสวรรค์แต่ละคนบ่คือกัน
อีกอยู่บ่ อึกอีกบ่
เอาจากไม่เป็นไร
พอแล้วบ่ นี่ พอแล้วบ่
จ้า
กินน้ำ
พอแล้ว
จ้า
โอ
อืม้
ยคักแน่คักแน่คักแน่
จ้าจ้า บุญหลายสายยาวจะเห็นกันเนาะ
กำลัง
เออยังเห็นกันเนาะแม่เนาะ
แม่นครับ
แม่นอยู่ค่ะ
บุญหลายสายยาวจังพ้อกันตั่ว
จ้า อืม
ฮู้บ่แม่นหยังนี่
อืม เห็นหุ่งบ่แม่
บ่
แม่ฮู้บ่นี่
ตาบ่ดีอยู่ค่อย
ผู้ใดเป็นหมอลำ
อืมค่ะ
ซื้อตัวนี้ไปใช้เด้อ
อืมมันดังดีแม่นบ่คะนี่
คันคอบ่
สุดยอด
คันแหบคอบ่แหบก็สิรำให้ฟัง
เนาะได้ยิน
อ้ายหัวแต่ซื้อมาคือกัน
อยู่ดอก
อืมคุณต้องไปฝึกเฮ็ดซะก่อน
เดี๋ยวสิลองเฮ็ด
อันมันคอแหบ
ฝึกเฮ็ดฝึกเล่น
มันรำยาก
เทศเถิด
เขาว่าสิเดี๋ยว
พาคุณยายสุวัสดิ์มาอัดหมอลำครับ <laughs> มาเทศเป็นหมอลำได้แม่
จ้าเออ
เฮ็ดแม่แม่
เพิ่นสิให้เป็นหมอลำ
ผู้ใหญ่เบียวเลาว่าโอ๊ยคุณยายถ้าได้ไลฟ์สดกับเด็กน้อยนี่คือคนก็สิเบิ่งดีซั้น
คักเด้อค่ะ
เฮ็ดโปรโมชันผ้าไทยนี่นะ
จ้าแม่น
เออ
เออ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อืม
แซ่บบ่แม่
เกือบอยู่ค่ะ
เห็นคุณแม่กินข้าวแล้วเห็นกินแต่เหล้า
อืมอืม คนบ่ได้กินเหล้ามันสิหิวข้าวหลายเนาะ
อืม
อืม
วันนี้เรามาเลาะอย่างงามบ่
แน่ใจ ยัง บ่อันนั้น
เอี่ยง ทิชชู่
ยังก็แม่ก็บ่รู้จัก
ไม่อย่างไรอันนั้น
จับสู้ ว่า
เอียงก็แม่
จับสู้
เออจับสู่อืม
อือ แม่นอยู่เด้เนาะ
อืม
กูคือน้ำเจ้า คือน้ำเจ้าสิ
กินยังพี่น้อง
เริ่มคือผ่านก็
อืม
กินเลย นี่น้ำซุปเลยนะ
อืม
น้ำซุปอร่อยอ่ะ
ข้าวผัดด้วยแม่
อืม
หานบ่อิ่ม
เผามันแห้งกว่าแล้วก็เจ้า
อืม
อันไหนแพง
เสียผ้ามันก็ ไก่ลอยไปแล้วก็ คือน้ำแก่
อืม
ไก่ร้อยนี่ถือว่าแพงกว่าแม่
แห้งเลยเนาะ กินกัน ขายตุงละร้อยเนาะ
อืม ของโปรดเจ้าแม่นก๋วยเตี๋ยวเนาะแม่
อืม อืม
ผู้เฒ่าส่ำนี้ส่ำนี้บ่ค่อยกินก๋วยเตี๋ยวเด้เนาะ แม่นว่ากินแต่ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ต้องกินบ่แล้ว
บ่แล้วข้าว
แม่น
อือหือ
อืม
แม่ว่าเฮาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้คนเบิ่งบ่
อืม
เชฟคะ เฮาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้คนเบิ่งบ่แม่ เฮ็ดกินบ่จักมื้อเนาะ
จ้ะ
อืม
วันจันทร์
ไล่ชื่อ ไล่บ้าน ไล่วันดูมันไปจั่งใด มื้อนี้วันหยัง
วันจันทร์
มื้อวานวันหยัง
มื้อวานวันอัน
มื้อนี้วันอังคาร
โอ้ มื้อนี้วันอังคาร
มื้อวานวันหยัง
มื้อวานนี่ก็วันอาทิตย์ตัวเนาะ วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์
มื้ออื่นวันหยัง มื้อนี้วันอังคาร มื้ออื่นวันหยัง
วันอังคาร วันพุธ
เออ พุธแล้วบัดนี้พุธแล้วมื้อวานวันหยัง
วันพฤหัส
เอ้า
แม่นอยู่
เออ พฤหัส บัดนี้มื้อนี้วันอังคาร มื้ออื่น มื้อวานวันหยัง
เออ
มื้อนี้วันอังคาร มื้อวานวันหยัง
มื้ออื่นก็บ่ว่า
บ่ มื้อวานก่อน เอามื้อวาน
มื้อวานก็วันเสาร์ โอ้ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์แล้ววันจันทร์ วันจันทร์มื้อวาน
เออ อาทิตย์แล้วก็จันทร์
เออ
แล้วอังคาร อังคารแล้วหยังบัดนี้
วันอังคารแล้วก็วันพุธ
เออ พุธแล้วเป็นหยังบัดนี้
วันพฤหัส
เออ
ก็วันศุกร์
เออ
วันเสาร์
เออ
นั่น
เสาร์แล้วหยังบัดนี้
เสาร์ก็อาทิตย์แล้วเนาะ
เออ อาทิตย์แล้วก็
จันทร์นี่
เออ สมมุติว่ามื้อนี้วันพฤหัส มื้อวานวันหยัง
เออ มื้อวานติ
เออ
มื้อวานนี่วันนั้น มื้อวานก็วันนั้นพุธ
เออ
วันอังคารมื้อนี้
เออ มื้อก่อนดิ มื้อก่อนวันหยัง เอา เออ คันก่อนวันเสาร์นี่วันหยัง
ก่อนวันเสาร์ติ
ใส่สมองวันมื้อนี้ ถ้าผู้เฒ่าใส่สมอง
ก่อนวันเสาร์ก็วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์แหละเนาะ
เออ ก่อนแหม ก่อนวันเสาร์
ก่อนวันเสาร์ก็วันนั้น
วันหยังล่ะแม่ หือ
เว้า
ก่อนวัน <laughs> คิดอยู่ คิดอยู่ ก่อนวันเสาร์วันหยัง
วันเสาร์ วันศุกร์
เออ มาที่นี่ก่อนวันจันทร์นี่วันหยัง
วันจันทร์ก็ วันจันทร์ วันอังคาร
ก่อนวันจันทร์เนี่ย ก่อนวันจันทร์
ก่อนวันจันทร์ติ
เออ
ก่อนวันจันทร์พุ้น
วันหยัง
วันจันทร์ละวันอังคาร
ก่อนวันจันทร์แม่ มันวันหยัง ตายปวดหัวแล้วบัดนี้
เออ ถามกันดูก่อน
วันอาทิตย์แม่ ก่อนวันจันทร์
เดี๋ยวนี้
ก่อนวันอาทิตย์วันหยัง
ก่อนวันอาทิตย์ติ
เออ
วันอาทิตย์แล้วก็วัน
ไปหน้าได้ถอยหลังบ่ได้
ไปเมาเหล้าแล้ว
จันทร์แล้วหยังวะนี่ จันทร์
จันทร์แล้วก็วันอังคาร
อังคาร อังคารแล้วก็
วันพุธ
พุธแล้วก็
วันพฤหัส
เออ
วันศุกร์
เออ แล้วเสาร์
วันเสาร์แล้วก็วัน
อาทิตย์
อาทิตย์
แล้วก่อนวันอาทิตย์วันอะไรคะ
อาทิตย์แล้วก็วัน ก็มี
คุณแม่เลยสิเป็นลม
เมาเหล้า
แม่วาด แม่วาด คือว่าฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าจั่งใดล่ะแม่ เจ้าฝันแม่ฝันว่าจั่งใด
โอ้ ข้อยว่า
เออ ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่า ฝันว่านาคอยู่น้ำปีนป่ากระทั่งเหนือ
เออ
กะว่าเมียงไหลเลี่ยคอยเดินคอยบักแข้ง นางจึงแปลงตัวได้ลาก็เด้อเมียงก่อนเกณฑ์ แสนนี่คือทอดบ้านมโนหาว ว่าจุมเตือนเอ้ยละนาม
ป๊าด ฝันก็เป็นกลอนลำบัดนี้
เอา อันไปลองสารพัน